สวัสดีครับ สบายดี Hello everyone มาพบกับผมอีกแล้วช่องจอนนี่บายเกินครับ อากาศระยองเช้านี้ โอ้โห สุดยอดขนาดทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถของที่พักผมเนาะ ทุกคนวันนี้ผมจะพาไปล้างรถ ล้างอ่าหยอดเหรียญล้างรถครับ แล้วผมก็จะมาให้ทุกคนดูว่าหยอดเหรียญล้างรถที่ไทยดีกว่าที่ออสเตรเลียยังไง อุปกรณ์ที่ผมเอาไป ก็จะมีน้ำยาล้างรถ ฟองน้ำ แล้วก็ผ้าเช็ดตอนล้างเสร็จ อันนี้ผมเอามาจากออสเตรเลียนะครับ จะเป็นหนังสัตว์แบบอย่างดีเลยครับ ใครที่รักรถต้องมีเอาไว้เช็ดอตอนล้างรถเสร็จเช็ดน้ำออกจะได้ไม่เป็นรอยหยดน้ำ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมพาไปลุยหยอดเหรียญล้างรถครับ ผมเคยไปแล้วแหละอ่าสองรอบแล้ว แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ ผมพาทุกคนไปด้วย ให้ดู เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูว่าดีกว่าที่หยอดเหรียญล้างรถที่ออสเตรเลียยังไงครับ ไป ลุย ทุกคนก่อนที่เราจะไปล้างรถเนาะหยอดเหรียญล้างรถ ผมก็ต้องมาแวะกินข้าวก่อนทุกคนเติมพลัง ร้านนี้เป็นร้านที่ผมมาแบบทุกวันเลย ทุกเช้าเลย เป็นเวลาแบบสองอาทิตย์ได้แล้ว คืออร่อยอะบรรยากาศก็อยู่แบบบ้านๆอย่างนี้เลย มีป่ามันอยู่ข้างๆผมชอบมานั่ง แบบอาหารเขาแบบอร่อยมากครับทุกคน นี่ทุกคนบรรยากาศครับบรรยากาศหน้าร้านเนาะร้านยายแมะทุกคน ชื่อร้านยายแมะนะครับ อยู่บ้านฉางเนี่ยแหละ อร่อยสุดยอดครับทุกคน นี่ผมชอบมานั่งอยู่ตรงนี้ ใต้ร่มไม้ไปทุกคนเอาข้าวผัดหมูกรอบไข่ดาวสองฟองบรรยากาศร้านที่ผมมานั่งทุกวันนะทุกคน ใต้ร่มไม้นี้นู่น เห็นปะ ตัวอะไรห้อยอยู่ ได้แล้วทุกคน ผมสั่งเป็นข้าวผัดหมูกรอบไข่ดาวสองฟองนะ โอ้โห แล้วก็มีน้ำซุปครับ มือสั่นแล้วหิว ไปทุกคนกินข้าวกันครับ นี่พริกราดพริกราดก่อนเลยปึ๊บโหมาทุกคนลุยอร่อยครับ เหมือนเดิมทุกวัน ผมมาทุกวัน <laughs> โอ้คือแบบสุดทุกคน อืมอืมไปทุกคนขอตัวกินข้าวกันครับ เดี๋ยวพาไปล้างรถ โอ้น้ำซุปเขานี่แบบ คือแบบสุดยอดจัดสดแล้วแบบโล่งมากอะโอ้โห เรียบร้อยทุกคน หมดเกลี้ยง นั่งแบบบ้านๆเลยเนาะใต้ร่มไม้แบบโอ้โหผมชอบจัดอะเราให้ดูบรรยากาศหน้าร้านครับทุกคน ร้านใหญ่แมะนะครับ ใครผ่านมาบ้านฉางแวะได้ครับ อร่อยจัด ทุกคน ตอนนี้ผมก็ถึงที่ล้างรถแล้วครับ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวผมพาไปดูครับว่าที่ล้างรถที่นี่ดีกว่าออสเตรเลียยังไง ไปดูกันเลย นี่ทุกคน สิ่งที่ผมเอามาเนาะ แต่ที่นี่เขามีกระเป๋งให้นะครับ กระเป๋งให้ แล้วก็มีแปรงมีอะไร นี่ ฉีดน้ำ โฟมเป่าลม ที่ออสเตรเลียไม่มี ก็คือเป่าลม แล้วก็น้ำล้างมือครับ คือน้ำล้างมือนี่เราก็เป่งมาลองได้ แล้วก็หยอดเหรียญ เราสามารถหยอดเหรียญอะไรก็ได้นะครับ ที่ไทย ที่ออสเตรเลีย เราสามารถหยอดได้แค่เหรียญทองนะครับ ก็คือเหรียญ เหรียญสอง สองดอลแล้วก็หนึ่งดอลเท่านั้นครับ นี่ที่เป่าลม คราวนี้ทีเด็ดของที่ไทย เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูครับ โอเคทุกคน หยอดเงินครับ หยอดได้ทุกเหรียญครับ หยอดไปเลยปึ๊บปึ๊บ จริงๆที่นี่มีฉีดโฟมนะครับ แต่ว่าผมเอาน้ำยาล้างรถมาเองเนาะ เพราะว่ามันดีกว่า โอเค เอาแค่นี้ก่อนไปทุกคนลุยฉีด ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ ที่ดีกว่าออสเตรเลียนะทุกคน ที่ผมชอบที่สุดก็คือ ถ้าเราหยุดปุ๊บ เงินเราก็จะไม่วิ่งนะครับ คือเราจะหยุดฉีดน้ำแล้วเราก็ไปล้างรถ หรือว่าไปนั่งเล่นโทรศัพท์ หรือว่าเราจะทำอะไรก็ได้นะครับ เงินเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นที่ออสเตรเลียเนาะ ถ้าเป็นถ้าเป็นที่ออสเตรเลีย คือเราหยอดเหรียญไปปุ๊บ เราต้องไม่หายใจอะไม่มีเวลา เพราะว่าเงินเราจะวิ่ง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 ไปเรื่อยๆครับ มันหยุดไม่ได้ แต่ที่ไทยครับดีมากครับ เราจะหยุด แล้วเราจะเปลี่ยนใช้อย่างอื่นปุ๊บ นี่น้ำล้างมือ โอเคทุกคนแต่ผมเอากระเป๋งมาลองน้ำเนาะนี่ นี่ตอนนี้เงินก็วิ่งไปเรื่อยๆครับ แต่พอเราหยุดปุ๊บเงินก็หยุดเงินก็หยุดวิ่งครับ นี่ตอนนี้ผมก็สามารถไปล้างรถไปทำอะไรได้เงินก็ยังอยู่เหมือนเดิมจนกว่าเราจะกดเลือกอีกทีหนึ่งครับ ที่ออสเตรเลียครับ ใส่เงินปุ๊บ ต้องเลือกต้องต้องฉีดต้องทำอะไรอะถ้าไม่งั้นเงินวิ่งตลอดครับ ป่ะเดี๋ยวผมขอตัวล้างรถนะครับ ทุกคน ตอนนี้ผมก็ขัดขัดถูๆมาได้พักหนึ่งแล้วครับ จริงๆแล้วผมก็มีน้ำยามาเองเนาะแต่อยากฉีดโฟม เดี๋ยวฉีดโฟมดีกว่า มาทุกคนโฟมปาร์ตี้ <laughs> โอ้โหโฟมแบบหอมมากทุกคน เรียบร้อยทุกคน เล่นเอาซะเหงื่อเลย เดี๋ยวเป่าลมนิดนึงครับ เป่าลมนิดนึงแล้วก็เช็ดให้แห้งเนาะ ผมลองเอาลมเป่าดูครับโอ้แห้งยากทุกคน นี่ ผ้าขนสัตว์ของผมที่เอามาจากออสเตรเลียเนาะ เช็ดแบบ วืบเลยอะ เรียบร้อยทุกคน เวลาผ่านไปประมาณ สี่สิบห้า นาที สะอาดกริบครับ เดี๋ยวขี่กลับไปถึงบ้าน น้ำก็อาจจะกระเด็นออกมาอีกนิดนึง พอถึงบ้านก็เช็ดอีกทีนึงครับ โอเคครับทุกคน เล่นเอาเสียเหงื่อออกเลย คลิปนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ เสียงรถมั่ง เสียงอะไรมั่ง ก็จะประมาณนี้ครับ สรุป ที่ล้างรถอยู่ที่ อ่าโทษเสียงรถ ที่หยอดเหรียญล้างรถอยู่ที่ไทย ดีกว่าออสเตรเลียแน่ๆครับ อันไหนดีเราก็ต้องว่าดีเนาะ คือตอนเราหยอดเงินเข้าไปแล้วเราสามารถหยุดได้ครับ เราจะเช็ดเราจะล้างเงินก็เหลือเท่าเดิม จนกว่าเราจะกดเลือกอีกทีหนึ่ง โอเคทุกคน คลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับ อาจจะเป็นกำลังใจให้ ใครที่รถกำลังเปื้อนๆอยู่ อยากจะล้างรถก็ได้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็ยิ้มครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย